ครับสวัสดีครับวันนี้ปลาไม่แอวน้ำพุร้อน ตำบลแม่ขะจานอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเนี่ยเราน้ำใสไหลเย็น เอ่อ คือไข่ อยากกินไข่กันเนอะมาพอน้ำพุร้อนนะครับเนอะ นะครับ เอ่อเดี๋ยวอยู่สปีกอังกฤษกับฝรั่งหน่อยดอก พอมาแล้วแวะเวียนเป็นมาแอวกันนี่นะดอก สาบแก๊สนั่นนะ ไข่ก็มีตีนี่ตีแจตีนเนอะนี่นะ ไปพอตะปุ่นก่อนเนาะดอก พอแถวด้านข้าพอดำผู้ห้อนนะครับเนอะ อ่า เดี๋ยวพอแล้วครับเนอะ เส้นทางนี่ครับนักท่องเที่ยวกำลังมาดอกพอละ จะกลับกันละเอาเฮาไปพอแล้วมันพอน้ำพุร้อน บ่อต้มไข่ น้ำร้อนธรรมชาติ อำเภอเวียงป่าเป้า ฮอตสปริงนะ ดอกไข่เป็นใส่ด้วยครับเนอะ ดอก ต้มไข่นะครับดอกเป็นเข่งเป็นกระอันนี้ล่ะดอก บอดอ่อยๆห้อนขนาดนั้นเนอะ นี่นะครับเนอะดอกเอามาถ่ายหัวนี่สักขาดอก ครับเออ เอาพอดีดอก เพมกันเนี่ย ภาษาไทยนี่นะ พอทั้งเพศเด้อน้ำพุร้อนธรรมชาติ อำเภอเวียงป่าเป้าฮอตสปริง เวียงป่าเป้าเชียงรายนะ เก้าสิบแปดองศาเซลเซียสนี่นะดอก ฮ้อนขนาดนักเด้อพอละ ดอก สาบแก๊สขนาดนักนี่นะอ่า โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์ดอก ครับอ่าดอกดอก เหมาะขนาดนักเด้อ อ่านักท่องเที่ยวมันไปกันละเอ้าเขาก็จะกลับเด้อเดี๋ยวผมจะเข้าไปเชียงใหม่นะครับเนี่ยเอ่อพอลายปุ๊บกับมีน้ำพุร้อนเหมือนกันนะนั่นพูดตังจะขึ้นไปทางเชียงรายนะครับเนอะอันนี้ผมจะเข้าไปทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเส้นทางนี่เนี่ยครับแม่ออกวีปะเป้ามาเลยมาหาแม่ขะจานแม่ขะจานจะทะลุเข้าไป ดอยสะเก็ดนะเนาะเอามาอีกก่อนนะครับเนอะปากันทิศต่อไปเนี่ยจะปาไปแอลกุฏิกุแหงนะครับเนอะเปิดมีร้านค้าร้านขายนะครับเนอะร้านค้าร้านขายมีกู้ยางของฝากนะ ริมดอยนะของวิศปะนี่ ก็ขอนักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งนะครับเอาคลิปนี้มานี่นะครับเด้อ ครับเอาละครับเนอะเอา ไว้กันนะครับ พอเสื้อผ้าพรมันมีขายหมดอันนี้ครับ ครับเนอะเสื้อผ้าพรมันมีขายหมดกูสิ่งกูอย่างนะงามทั้งนั้นนะเนี่ย โอ้ถ้าเป็นแม่ยามอย่างนี้นี่ชอบขนาดนั้นนี่ โอ้เสื้อแอลปีใหม่นะครับเนอะเนาะงามพอ เนาะ อืมเหมาะเหมาะเนอะ เนอะถ้ามาแอลแอลเนอะแวะตามข้างตังนะครับเนอะสบายเด้อเอา เนาะกระเป๋าก็มีเนาะ ของขายมีหมดกูอย่างเนอะ เอ็ดถอยมีหมดเอามาอีกก่อนนะครับเนอะ ครับเอามาพอนี่ครับ ครับ พอเราไม่ค่านี่เป็น ขายของขายเงินขายทองนะครับเด้อ โอ้ เหมาะขนาดนั้นทับทิมยก ยีราพม่าแต้นะครับเด้อนี่นะครับเด้อที่น้ำพุร้อน แม่ขะจานอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับเด้อครับสวัสดีครับ